ไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วหยุดฟังบ้าง นะคะ ก่อนไปฟังคำทำนาย กดหัวใจ กดติดตาม คอมเมนต์ กดแชร์ กดของขวัญเป็นค่าครูให้กอบด้วย นะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะ ตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ วันนี้กอบใช้ไพ่ Oracle ในการ guideline คุณนะคะ ขอเปิดไพ่5ใบค่ะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะ ว่าไพ่5ใบนี้จะสื่อสารอะไรกับคุณบ้าง Door to Value เงินทั้งนั้นเลย ประตูแห่งโชคลาภ ประตูแห่งความร่ำรวย ประตูแห่งการเงิน ที่ จะเปิดให้คุณได้รับกับโอกาสทางการเงิน ความโชคดี ความร่ำรวย การเป็นเศรษฐี นะคะ ประตูนี้เป็นประตูที่เงินออกมาเต็มเลยเห็นไหมคะ นะ Door to Value ก็คือประตูแห่งการเงินของคุณกำลังจะถูกเปิดออก หรือประตูแห่งโชคลาภก็ได้นะคะ หลายๆคนที่มาเจอคลิปนี้ ดวงการเงินคุณกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ ใบต่อมานะคะ ไพ่ใบนี้บางคนที่ผ่านมามีข้อจำกัดทางการเงิน อาจจะมีหนี้มีสิน มีภาระ นะคะ หรือมีเรื่องภาระรายจ่ายคุณดูประตูหรือหน้าต่างนะ ในรูปภาพถูกปิดอยู่บานหนึ่งเปิดออกแค่บานเดียวแล้วหยักย่ายเต็มไปหมดเลย นั่นหมายความว่า คุณอาจจะมีปัญหาทางการเงินที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ไพ่บอกคุณจะไม่มีข้อจำกัดใดๆทางการเงินละ นะคะ เพราะประตูการเงินคุณถูกเปิดออก คุณจะมีความโชคดี คุณจะมีเงินไหลมาเทมาไหลเข้าทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไร หรือไม่ว่าจะมาจากโชคลาภ คือดวงชะตาคุณตอนนี้ถูกเปิดออกแล้วในเรื่องของการเงินจากที่ผ่านมามีข้อจำกัดมากๆเลยทางการเงิน จะใช้จ่ายอะไรก็ไม่ได้ นะคะ ต่อมานะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความอดทนหรือการต้องรอเวลาคุณดูไพ่มีนาฬิกาอยู่เห็นไหม นะคะ การรอเวลา การที่คุณจะต้องอดทนอีกนิดนึงใกล้แล้วนะคะ ไพ่บอกใกล้แล้ว เป็นไพ่นาฬิกาขึ้นมา Patrician คือไพ่ของความอดทนนั่นแหละ นะคะ อดทนรอนะ อีกไม่นานเกินรอ The Sun The Sun เนี่ยเป็นไพ่ของ ความสำเร็จ ความสมหวัง ดังปรารถนาที่คุณกำลังจะได้รับ นะคะ ความโชคดี ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านของชีวิต นะคะ หรือเป็นไพ่ของ โชคลาภใบหนึ่งได้เช่นกันนะ เพราะฉะนั้น คนที่มาเจอคลิปเนี้ยก็บอกเลยว่าคุณกำลังจะโชคดีดวงดีมากๆ ดวงคุณเปิดจริงๆนะ ไพ่ The Sun นะคะ และไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ประตูแห่งความสุขความสำเร็จ นะคะกำลังจะถูกเปิดออก แต่คุณก็จะต้องเยียวยาจิตใจตัวเองไปพร้อมๆกันด้วยนะ หลายๆคนคุณมีความทุกข์ หลายๆคนคุณยังปลดล็อกตัวเองไม่ได้ ไพ่บอกว่าคุณจะต้องถึงเวลา นะคะ เยียวยาตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้พบกับความสุข ประตูแห่งความสุข ประตูแห่งความร่ำรวย ประตูแห่งการเยียวยาการฟื้นฟูนะคะ การพบพลังงานดีๆ การพบสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะ เพราะฉะนั้นใครที่มาเจอคลิปนี้น้อมรับคำทำนายกันไปนะ เป็นคำทำนายที่ดีมากๆ พลังงานไพ่วันนี้ดีมากๆนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านเลยนะ สวัสดีค่ะ